วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูนิทรรศการสื่อผสม Timeless Harmony วิวิธบูรพา นี่ก่อนถึงทางเข้าก็อย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีรูปวาดสวยๆให้ดู ต่อไปเดินเข้าไปกันเลย มีหมูเด้งด้วย นี่นะคะ เราเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับอุโมงค์เข้าไปในถ้ำนะคะ ก็จะเจอที่ที่เหมือนกับพบโบราณคดีในจังหวัดชลบุรีแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเจอกับแหล่งขุดโบราณคดีโคกพนมดี ซึ่งในนั้นก็จะมีกระดูกของเจ้าแม่โคกพนมดีด้วยนะคะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นการใช้ชีวิตของชุมชนโบราณโคกพนมดีค่ะ นี่ก็จะเป็นชุดสำหรับชาวตะวันออก ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธรูปของภาคตะวันออกนะคะ ถัดมาโซนนี้ก็จะเป็นผังของหมู่บ้านตะวันออกสมัยก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านเรือนสมัยก่อน นี่คือภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวัดริมทะเลฝั่งตะวันออกที่เป็นผลงานของช่างฝีมือท้องถิ่นค่ะ เข้าชมฟรีได้ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 25 ค่ะ แสดงวันละ 2 รอบ 10 โมงถึงเที่ยง แล้วก็บ่าย 2 ถึง 4 โมงนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ